ครับ
ที่ฝาเนี่ยเขียนชื่อแฟนเขียนชื่อคนที่เราอยากให้รักด้วยปากกาสีแดง
ข้างนอกไป ครับ อืม
เพราะแดงเป็นหยางดำเป็นหยิน
อ่า
หยินหยางสมบูรณ์
อ่า
เขียนเข้าไปแล้วก็ปิดฝาพกไว้
โอ้
คนนั้นจะมีปฏิสัมพันธ์ดีกับเรา
โอ
นี่คือ้เคล็ดนะ
นี่คือเคสนี่
สีแดงเรียบร้อยแล้ว
นะฮะนี่คือเคสนะ
โดนแน่
นี่คือเคสนะ
แล้วพี่ผู้ชายจะเขียนชื่อพี่แดงไหม
เขาบอกว่า ชอบอาจารย์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นะ นะ
ขาวเนี่ย
อ่า
ยุคเก้ามันเป็นธาตุทอง
อ่าฮะ
มันหมายถึงพนันโดยตรง
โอ้ประมาณอย่างนั้น
เป็นพนันโดยตรงในวิชาจีนนะ
โอ้ อ่าฮะ
หมอซานจีนเนี่ยเป็นพนันโดยตรง
อ่า อ่าฮะแล้วก็
ส่วนสีดำเนี่ย
สีดำ
มันกลับกลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกความรัก
ฮะ
ในวิชาจีน
เหรอ
เพราะมันคือน้ำพลังจิต
โอ้นี่ไม่ค่อยรู้กันนะว่าสีดำเนี่ย
ใช่ใช่ จริงๆถ้ายุคเก้าเนี่ยสีดำคือเรื่องความรักเป็นน้ำพลังจิต
เอ้าแล้วทำไมเขาบอกว่าความรักสีดำ
อันนั้นมันกุหลาบดำ
กุหลาบดำ
กุหลาบแดง ไม่จริงจริง
เออเออ
สมัยก่อนเนี่ยไอ้ความรักที่ไม่สมหวังเนี่ย
เออ อ่า
เขาบอกว่ามันเป็นความรักสีดำความรักที่ไม่สมหวังนี่คือคนไทย
เออ อ่า อ่าฮะ
ไปตามเพลง
ไปทำเอง
แต่ถ้าเกิดถ้าเราเชื่อในวิชาฮวงจุ้ยเนี่ย
เออ
ถ้าใครที่ความรักไม่ดีนะในวิชาฮวงจุ้ยนะ
อืม ครับ
ใครที่ความรักไม่ดีคุณไปดูทิศเหนือบ้าน
อืม
ทิศเหนือบ้านที่เราอยู่อาศัยเนี่ยในทิศเหนือ
ครับ อ่า
มันจะมีน้ำที่ไม่เคลื่อนไหวน้ำเน่าน้ำที่ไม่เคลื่อนไหวน้ำนิ่ง
น้ำนิ่ง อืมอืม
โดยเฉพาะถ้าเกิดถ้าบ้านทิศเหนือเป็นห้องน้ำเนี่ย
โอ้
ความรักไม่ดีในยุคเก้า
โอ
ในยุคเก้าความรักไม่ดีแต่เดี๋ยวก่อน
้ เอ็ง
เห็นไหมชีวิตได้ไงแต่เดี๋ยวก่อน
เออผมกำลังจะบอกว่าผมจะย้ายห้องน้ำอยู่
อย่าเพิ่งแต่เดี๋ยวก่อนถ้าในวิชาฮวงจุ้ยคุณแค่ทำบริเวณนั้นเนี่ยให้สว่าง
ยังใช่ไหมเอา อ่า โอ
ก็คือใส่ไฟสว่าง
้ อ่า
ไฟดับเนี่ยก็ไปทำให้ติด
อ๋อ
ทำพื้นที่นั้นให้สะอาด
อ๋อ
มันจะช่วยได้ประมาณนึง
โอ
แต่เดี๋ยวก่อน
้ อ่า
หากท่านพกอันนี้
เออ
จริงช่วยได้จริงนะช่วยได้ช่วยได้
จะได้จะได้นะเออ
คือ ความรักไม่ดีในยุคเก้าเนี่ยคือทิศเหนือไม่ดี
อืม ครับ
เป็นทิศน้ำไม่ดี
อืม
แต่ถ้าเรา พกอันนี้ถ้าตามความเชื่อนะ
อืม
ผมแนะนำว่าให้เอาไว้ที่หัวนอน
ครับ
แล้วเปิดฝาไว้ให้มันกลิ่นมันออกยามเรานอน
เออ เออ
ในวิชาฮวงจุ้ยมันเชื่อว่ามันจะปรับพลังที่
โอ
เกี่ยวกับเรื่องค้วามรักเราได้
โอ้
ทีนี้ถ้าถามผมถ้าจะไปใช้กับฮวงจุ้ยให้เกิดผล
อ่าฮะโอ้นะนี่เปิดไว้อย่างนี้
ใช่ใช่แล้วก็ตั้งไว้
นะตั้งไว้ที่หัวนอน
ตั้งที่หัวนอน
นะกลิ่นเขาจะหอม
ใช่
เขาจะระเหยมา
มันจะปรับพลังชีวิญญาณได้
โอ้แล้วก็จะทำให้หลับสบายด้วยนะเนี่ยนะโอ้
ใช่ครับนั่นแหละ เป็นเงินในสไตล์วิญญาณในวิชาของศาสตร์จีนฮวงจุ้ย
อ๋อ อาจารย์ต้องอธิบายเยอะๆหน่อยนะผมกลัวนะเรื่องวิญญาณเนี่ย
ก็คือ นี่ไงครับจะอธิบายเนี่ยเงินวิญญาณคือแบบนี้
เออเอา นะฮะ
คำว่าเงินวิญญาณเนี่ยคือมันไม่ใช่เงินจริง
อืม อ่าฮะ
แต่มันมีคุณค่าแทนเหมือนเงินจริง
โอ
ก็นี่ไงมัน้ไม่ใช่เงินจริง
อ่า
แต่สามารถเอาไปซื้อของมีคุณเหมือนเงินจริง
อืม อืมอืม
อันนี้คือเงินวิญญาณ
เรื่องวิญญาณอ่า
บ้านทุกบ้านต้องมีเจ้าที่
อ่า
ผมถามว่าที่หนึ่งแปลง5 ไร่สร้างบ้านเป็นร้อยหลังมันจะเป็นเจ้าที่หมดไหม
เออ
ไม่หมดนะจีนเขาถือไว้แล้วว่ามันไม่มี
ไม่หมด เออฮะ
เจ้าที่มันมีแค่คนเดียว
ครับ
เขาก็เลยเอาเงินวิญญาณเนี่ยซื้อที่
อืม
เคยได้ยินไหมเอาเงินซื้อที่เอาเงินซื้อที่
ครับ
เขาไม่ได้เอาเงินจริงนะเขาเอาเงินวิญญาณ
อืม ครับ
คนจีนก็ต้องใช้ใบกงเต็ก
อ่า เออ
นั่นแหละแต่อันนี้ดีกว่านะ
ครับ
เอาไปฝังในบ้านได้
อืม
ทำให้บ้านเนี่ยมีพลังวิญญาณ
ครับ
ในวิชาฮวงจุ้ยระบบหมอทราบว่าถ้าบ้านมีพลังงานวิญญาณ
อืม ครับ
อยู่แล้วมีความเจริญเหมือนที่บอกที่ตรงเนี้ยพลังงานก่อเกิดมันเพิ่งมีมันก็เลยเจริญ
เออ โอ
บ้านไหนที่ไม่มีความไม่มีความมันช้ามันไม่ได้ดังใจเนี่ยไม่ต้องฝังเอาเนี่ยไปผูกเลย
้ โอ
ผูก้ไว้บนขื่อบ้านหลังคาบ้านคานบ้านทำให้บ้านมีพลังวิญญาณ
อืม โอ้อาจารย์แขกพูดอย่างนี้แฟนรายการผมนี่อยากได้
อยากได้
ไม่
มาสิ
อยากจะเอาอาจารย์แขกไปเลยเนี่ย
เอาไม่ได้ไม่ได้หลายตังค์ผม
นะมีพระมหาสุรศักดิ์
ท่านอาจารย์พ่ออาจารย์
วัดประดู่ นะครับนะแล้วก็มีนะเจ้าคุณอ่าง
พ่อกำนัน นะ
วัดใหญ่สว่างอารมณ์นะมีนะหลวงลุงนพวรรณวัดเสนานิมิตร
ครับ
มีพระอาจารย์แจ้วัดน้อมนะมี หลวง นะหลวงพ่ออะไรอีกอะนะพระอาจารย์แปะ
อาจารย์แป๊ะ
นะพระอาจารย์แปะนะครับ
บาโชคชัย
ครูบาโชคชัย
นะครูบาโชคชัย
เอาชื่อเป็นมงคลก่อน
บูโชคชัย
เอาชื่อเป็นมงคล
นะ
โชคชัย
ก่อน
อาจารย์แก้ว
เน้นชื่อมงคล
แล้วก็ที่สมุทรสาครสมุทรสงคราม
พ่อคำนวณ
หลวงพ่อคำนวณนะหลวงพ่อคำนวณ
เอาชื่อเป็นมงคลก่อน
นะนั่นใครจะมาก็มาได้ใช่ไหมวันที่5
มาได้เลยครับ
ได้มาได้เลยครับ
เนี่ยอยากที่
มาร่วมกัน
คือทางอาจารย์สุบินเนี่ยอยากได้ ได้รับความเมตตาจาก Kampeenews นะ ในการ บอกข่าวแล้วก็บอกพี่นุชาว่าใครมาเนี่ยได้รับแจกฟรี
แจกฟรี
แจกพระฟรีวันนี้
อ่า
ที่มาของไลฟ์สดเนี่ยคือเขาจะ
อ่า
happy birthday
โอ้
ผมแซวเขาไงไอ้เข้าใจคนไทยเข้าใจง่าย
อ๋อ อ๋อ
happy birthday สี่ห้าตาไง
อ๋อ
ก็เหมือนกับว่าเบิกเนตรถ้าเป็นคนไทยก็คือเบิกเนตรพระ
เบิกเนตรพระ
เบิกเนตรวัตถุมงคลที่จริงอ่ะ ถ้าถามว่า เบิกเนตรเนี่ยคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยเพิ่งจะมีพลังงานเพิ่งจะมีวิญญาณเหรอไม่ใช่
เออ
ตรงนี้มีนานแล้วก็คือมาจากว่าตัวอาจารย์สุบินเนี่ยเขาทำพิธีอยู่ตลอด
อ๋อ
เสกอยู่ตลอดอะไรอยู่ตลอดแต่คราวนี้
อ่า อืม
อยากจะให้แบบเป็นทางการ
อืมเป็นทางการ
อยากจะให้เป็นทางการเพราะว่า
คือข้อสำคัญเหมือนการประกาศให้โลกรู้
ใช่คือเหตุผลที่อยากให้เป็นทางการเนี่ย
เอ อ อ่าฮะ
เขาจะต้องทำการปลุกเสกลานแก้จน
ก็ด้านหน้า
ใช่นั่นแหละเขาก็เลยหาเรื่อง Happy Birthday ทีเดียว
ทีเดียวเลยนะจะทำพิธีตรงนั้นพอดีว่าเอาทั้งผืนเลยแหละ
ใช่ก็เลยทำทั้งหมดเลย
นะแล้วก็เอาความเป็นสิริมงคลไว้หมดเลย
ใช่
เพราะว่า
เถาวัลย์
ในองค์ท่านเนี่ยเรามีพิธีบรรจุหัวใจไปแล้ว
อ๋อบรรจุหัวใจไปแล้ว
ตอนสร้างมีวิธีบรรจุหัวใจ
โอ
หัวใจ
ไปแล้ว
้
พิมพ์ไปแล้ว
ทีนี้ก็จัดงานใหญ่เลย
จัดงานใหญ่เลย
วันที่5ถึงที่ 9 กันยา
วันที่ 9
5 ถึง 9 กันยา
โอ้โหวางไว้เนี่ยโปรแกรมนะเอาไว้ครบเลยนะ
ที่จริงอ่ะเขาเริ่มตั้งแต่วันที่4 แต่วันที่4อ่ะเขาไม่ได้มีกิจกรรมให้คน
เหรอ อืม
มาทำอะไรเยอะ
ครับ
จริงๆงานเขาเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่4แต่เขาประกาศไปเลยว่า5เนี่ยชัดเจนสุด
อืม อ๋อ
5 ถึง 9
5 ถึง 9
ถ้าจริงๆอ่ะเขาทำตั้งแต่วันที่ 4 ด้วยความที่เขาเป็นล้านนา
วันที่ 4 อ่า
ตัวอาจารย์สุบินเป็นล้านนาเนี่ย เขาก็มีความเชื่อว่าจะจัดงานใหญ่เดี๋ยวมารเยอะ
เออ
เขาก็เลยทำพิธีเชิญผู้ประคุตจากในน้ำ
อ่าฮะ
ในวันที่4ขึ้นมาเป็นประธานงาน
อ๋อ
เพราะเหมือนความที่พระเจ้าโศกทำการ ฉลอง
ครับ
สมัยในพระพุทธกาลที่ว่ามีการฉลองอัฐิพระพุทธเจ้าแล้วแบ่ง
อ่าฮะ ครับ
เขาก็กลัวมีปัญหาก็นิมนต์
อืม
พระประคุตขึ้นมาจาก
รอบของสี่หูห้าตา
ก็เอาวางก็คือ แรกๆอ่ะวางแขวนไว้ เป็น เขาเรียกว่าเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้ก็คือเราทำอยู่ข้างในหมดเลย
อยู่ข้างในหมดเลยข้างล่างด้านนอกเป็น
ข้างในเป็นถ้ำ
ข้างในเป็นถ้ำ
เอาไว้ในถ้ำหมดเลย
ไว้ในถ้ำหมดเลย
ใช่
นะส่วนด้านนอกก็จะมีมังกร
ด้านนอกจะเป็นพญานาค
พญานาค
พญานาคมาจากแม่ครู
พญานาคล้อม
ฮะไหนฮะ
แฟนเขา
เอาเหรอแฟนเขาว่า
แฟนเขาเนี่ยศรัทธาพญานาค
แต่พญานาค
อ๋ออยากได้พญานาคมาร่วมด้วย
แรกๆกับแฟนอยากได้ธรรมดาก็ไม่เท่าไหร่ก็นิมิตเหมือนกัน
อืม นิมิตเหมือนกัน
เขาสมชื่อสุบินนิมิตอยากได้เขานิมิตเอา
พญานาคก็มีปาฏิหาริย์นะพญานาค
เขานิมิตเอา มีปฏิหาร
ใช่เขาก็นิมิตเอาเหมือนกัน
ครับ
อาจารย์ผมถามหน่อยพญานาคกับสี่หูห้าตาเนี่ยเขาบอก
ในวิชาจีนมันเป็นคู่ฮะเฮกัน
เออ เหรอ
ถ้าก็ถึงบอกว่ามันไม่ขัดกันเลยในวิชาที่มีเขี้ยวที่เราเรียกว่าผีโป่งผีโป่งเป็นลิงอย่างนี้เลยมีเขี้ยวยาว
อ๋อ
วิธีการจะผูกกันกับ ความเชื่อเดิมที่ผมเคยถามอาจารย์นะ
อืม ครับ
วิธีการจะผูกกับความเชื่อเดิมของพวกชาวดอยเนี่ยครับมันก็เลยมีตำนานสี่หูห้าตา
อืม
ก็เลยบอกนั่นแหละไอ้เทพที่นับถือมันคือพระอินทร์นะ
อืม ครับ
ในศาสนาพุทธเนี่ยจำแรงลงมา
อืม อืม
จำแรงลงมาตอนพุทธมีตำนานนี้นะ
อ่า
ชาวป่าชาวเขาก็มีพื้นฐานเดิมก็ไม่ได้ขัดมาก
อืม
ก็มีความเชื่อแล้วท่านก็เอาพุทธเนี่ยเข้าไปสอน
อืม
จนชาวป่าชาวเขาเนี่ยกลายมาเป็นคนนับถือศาสนาพุทธอย่างเคร่งครัดกันเยอะมากในยุค
อืม
ท่านก็สร้างอันนี้ขึ้นมาเป็นไม้แกะ
อืม
ไม้แกะแรกๆอย่างที่ผมฝากถามอาจารย์เนี่ยท่านจะให้พวกพ่อบ้านผู้ใหญ่บ้าน
อืม
เหมือนผู้ใหญ่บ้านผู้พวก พ่อครูผีอะไรพวกเนี้ยไปพก
อ่า
พ่อครูผีอะไรก็จะไม่เอาแต่พอบอกนี่มันเป็นผีป่านะ
อืม
เขาก็เลยพก
5 ไร่ 9.8 ตาราง
โอ
5 9 8
้ 598เนาะ
ครับ
โอ้
แม่ผม
นี่แต่ตามหลักพอพู ดมาปุ๊บนี่อาจารย์แขกตีเป็นตัวเลขเลยนะ
ก็มันรหัสพลังงานฮวงจุ้ยยุค9พอดีนะ
อ๋อเหรอ
598ฮวงจุ้ยยุค9
โอ้โหดูสิฮะนี่ทำให้อาจารย์สุบินใจชื้นขึ้นมาเลย
ใจชื้นขึ้นมา
ใจชื้นขึ้นมาเลยนะอาจารย์เคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเนี่ยอาจารย์เป็นคนเหนือเนี่ยจะมาอยู่ที่นี่แล้วก็ได้มาทำสี่หูห้าตาตรงนี้
แรกๆก็คือ คิดไว้อยู่แต่ว่าหาที่เนี่ยก็ ไหว้กับองค์อินแปลงเทวดานี่ว่า ที่ ท่านจะอยู่ตรงไหนได้บ้างหรือว่าขอให้ท่านมาดลจิตดลใจแหละให้อยู่ใกล้ๆและแรกหาทั่วประเทศเลยนะที่เนี่ย
ครับ
ไปทุกที่เลยชลบุรีนครนายกทุกที่เลย
เขาบอกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวย
ก็ กินทานอึเป็นทองคำ
โอ้ นะฮะเรียกทรัพย์สิน
ใช่
เงินทองนะอันนี้เป็นจุดที่สองจุดที่สามเนี่ยปู่ฤาษีตาไฟ
ใช่ ก็ถึงบอกไงว่าฤาษีตาไฟนี่นะเป็นมหาฤาษี
ครับ อืม
ที่ว่าในเรื่องเผาผลาญสิ่งชั่วร้าย
อืม
เมื่อลืมตา
โอ้ฮะ
คนเราเนี่ยถ้าดวงตกเคราะห์ร้ายเนี่ยก็ เจอท่านมองอ่ะความ
อ๋อ
มืดมนในชีวิตก็จะหายไป
โอ้ที่เขาบอกว่าเสริมสติปัญญาความรู้
ใช่ใช่
ก็ต้องไปไหว้ตรงนี้นะ
เพราะว่าเป็นบรมฤาษีที่บัญญัติตำรา
อ๋อ
ของกสิณ
อ๋อโอ้นะฮะอันนี้จุดที่สามจุดที่สี่เนี่ยองค์ปู่พญานาค
ที่บอกแม่ครูเขาชอบ
อ๋อ
เพราะว่าเวลาเขาขาดตังค์เขาจะไปขอประจำ
ไปขอ
ใช่
โอ
เขาก็เล้ยให้คนไปขอตามเขามั่ง
โอ้มีหน้าเขาบอกว่าเสริมโชคลาภการงานการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
ใช่ นี่เรื่องจริงนะ ไอ้นี่เรื่องจริงนะไอ้เวลาเขาไม่มีตังค์เขาจะไปไหว้พญานาคเนี่ย
เหรอ
ใช่แม่ครูเขาบอกประจำว่าเวลาเขาไม่มีตังค์เขาไปไหว้นี่ได้ทุกรอบ
โอ้นี่เป็นจุดที่สี่นะฮะมาดูจุดที่ห้าพระพิฆเนศและพระราหู
เทพความสำเร็จไง
พิฆเนศเนาะ
เทพความสำเร็จเข้าสู่พราหมณ์เป็นเทพความสำเร็จราหูก็คือเป็นดาวบาปเพราะถ้าให้คุณก็รวยเลย
เทพ โอ้นี่เป็นจุดสำคัญอีกหนึ่งจุดนะฮะแล้วก็จุดที่หกเนี่ยพายแม่ทองคำแล้วพี่กุมารนะหน้าทอง
ทีเด็ดเขาเลยเขาดังมาก
โอ้เขาดัง
เขาดังมากเขาดังมากทีเด็ด
นะ พระอาจารย์สุบินเนี่ยดังเรื่อง
คนมาขอหวยกันแบบโอ้โห
หน้าทอง
นี่เราไลฟ์สดวันนี้นี่เขาเฮกันทั้งคุ้มเลย94อ่ะ
โอ้ เฮกันทั้งคุ้มเลย
ใช่ไม่ถูกไม่ครูคนเดียวเพราะเขาไม่ซื้อ เขาบอกถ้าเขาซื้อแล้วเดี๋ยวไม่ถูก
นะ ผมก็ได้บอกแฟนรายการเองไม่รู้ใครซื้อหรือเปล่าผมบอกว่าผมอายุ60 มันต้อง6006ปรากฏ
ถูก ต้องทำสักรุ่นแล้วขาย
<laughs> เอามาจุดสุดท้ายจุดที่7อาจารย์ลานแก้ชงที่อาจารย์พูดนี่แหละ
นี่ไง ที่ว่าเนี่ยต้องมาที่ลานแก้จน
แก้จน
ใช่จริงๆเนี่ยตรงเนี้ยมันคนเหนือเรียกจน
โอ้
แต่คนจีนเรียกชง
ชงโอ้
มันทั้งแก้ทั้งจนทั้งชง
โอ้นะก็ว่าทิ้งเคราะห์ร้ายแก้ดวงชะตาชีวิตหนุนดวงให้ดีขึ้น
ใช่อย่างน้อยเดือนปีหนึ่งให้มาได้ครั้งหนึ่งเป็นอย่างน้อย มันเพราะว่ามันจะหมุนตามปีนะ
เห็นผมเห็น โอ้ผมเห็นตามพื้นเนี่ยเป็น
ใช่มันจะหมุนตามปีวันเกิดครับมันจะหมุนตามวัน
วันปีเกิด โอ
ว่าเราเกิดวันนี้อยู่ดวงนี้วันเกิดวันนี้อยู่ดวงนี้อะไร
้ ตามวัน อาจารย์เราต้องทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยเราต้องไปรับ
เชื่อเดิมของชาวดอยเนี่ย ครับมันก็เลยมีตำนานสี่ห้าตา
อืม
ก็เลยบอกนั่นแหละไอ้เทพที่นับถือมันคือพระอินทร์นะ
อืม ครับ
ในศาสนาพุทธเนี่ยจำแรงลงมา
อืม อืม
จำแรงลงมาตอนพุทธมีตำนานนี้นะ
อ่า
ชาวป่าชาวเขาก็มีพื้นฐานเดิมก็ไม่ได้ขัดมาก
อืม
ก็มีความเชื่อแล้วท่านก็เอาพุทธเข้าไปสอน
อืม
จนชาวป่าชาวเขาเนี่ยกลายมาเป็นคนนับถือศาสนาพุทธอย่างเคร่งครัดกันเยอะมากในยุค
อืม
ท่านก็สร้างอันนี้ขึ้นมาเป็นไม้แกะ
อืม
ไม้แกะแรกๆจากที่ผมฟังถามอาจารย์เนี่ยท่านจะให้พวกพ่อบ้านผู้ใหญ่บ้าน
อืม
เหมือนผู้ใหญ่บ้านผู้พวก
อ่า
พ่อครูผีอะไรพวกเนี้ยไปพก
อ่าฮะ
พ่อครูผีแรกก็จะไม่เอาแต่พอบอกเนี่ยมันเป็นผีป่านะ
อืม
เขาก็เลยพกพอพกไปก็เริ่มซึมซับพุทธศาสนาแล้วท่านก็สอนกรรมฐาน คนเรานะทุกคนแหละ ถ้าเจอทุกข์แล้วดับทุกข์ได้ด้วย
ครับ
ภูมิปัญญาของกรรมฐานเนี่ย
อืม
แล้วจะรู้ด้วยตัวเองว่าสิ่งที่ดับทุกข์ในใจเราได้ไม่พ้นกรรมฐาน
อืม
ไม่มีอะไรพิเศษกว่านี้อีกแล้ว
อืม
แก้อะไรก็แก้ง่ายแก้ใจเนี่ยยากสุด
ยากสุดนะ
ใช่จิตมนุษย์เนี่ยแก้ใจยากสุด
แก้ใจนั้น
ใช่
ก็ต้องแก้ที่ใจนะจ๊ะ
ใช่แก้ที่ใจ
เพราะว่าใจเนี่ยแก้ยากสุด
ยากสุดแล้วคราวนี้พอ
อืม
เรา ทางครูบาวงสมัยก่อนเอาเรื่องเนี้ยมาเป็นจุดในการแก้ใจ
ครับ อืม
คนก็เลยซึมซับศาสนาพุทธเนี่ยที่มานะที่มาแต่เดี๋ยวก่อน
อ๋อ ที่มานะที่มา ครับ
เหมือนทีวีไดเรกเลยนะ
อ่า
แต่เดี๋ยวก่อน
เราจะเริ่ม
พอสมัยครูบาวงเผยแพร่
ปฏิบัติการ เออ
ท่านก็ให้พวกคหบดี
อืม
พวกคนที่สนใจเนี่ย
ครับ
ในเรื่องของเครื่องรางของขลังเนี่ย
อืม
ที่ตกทุกข์ได้ยากเนี่ยเอาไปบูชาท่านก็ทำมาให้บูชา
อืม อืม
เป็นไม้องค์ใหญ่มั่งเป็นไม้องค์เล็กมั่งแรกๆนะ
ครับ ครับ อ่าฮะ
จนกลายเป็นที่มาของเนื้อโลหะรุ่นหนึ่ง
โอ้
โอ้สมัยนั้นการหล่อพระบูชาโลหะเป็นเรื่องยากนะ
อ่าอ่า
จำนวนเยอะมาก
ครับ
แล้วคนเอาไปบูชาแล้วรวย
โอ้
เนี่ยเลยกลายเป็นที่มาที่ดังกันทุกวันนี้
นะ ที่มา ดังทุกวันนี้นะฮะ
ดังกันทุกวันนี้
มีเก็บไว้อยู่
เออ
องค์หนึ่ง
นี่เก็บด้วย
ได้หายากผมก็มี
นะ เหรอ
แล้วผมเนี่ย
อ่า
สี่หูห้าตาเนี่ยมันจะว่าบังเอิญก็ไม่บังเอิญนะ
อ่าฮะ
สี่หูห้าตาเนี่ยผมบูชามาตั้งแต่ปี29
อ่า
2529ซึ่งสมัยนั้นไม่มีใครรู้จัก
ครับ อืม
แต่ครูบาวงทำนานแล้ว
อืม
แล้วผมก็เริ่มบูชาติดตัวไว้อะไรเนี่ย
ครับ
เริ่มบูชาตัวแล้วผมก็มีความเชื่อว่าดี
อืม
แล้วในสมัยนั้นด้วยความที่เราเป็นคนชอบสี่หูห้าตาใช่ไหม
อืมอืม
อยู่ๆวันดีคืนดีมีเกจิดังคนหนึ่งเปี้ยงขึ้นมา
ครับ
สร้างสี่หูห้าตาหลังจากครูบาแล้วดังก็คือประเทศเลย
อืม
ลามถึงต่างประเทศ
อืม
ครูบาสุบิน
โอ้ คุ้นคุ้น
นั่นแหละ นี่ไง
<laughs> คุ้นคุ้นเออ
ต้องบอกเลยนะถ้า
เออ
ผมยอเต็มที่เลยนะ
อ่าอ่า
สี่หูห้าตาเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่ได้อาจารย์สุบินจุดประกายขึ้นมานะ
อืม
อีกครั้งหนึ่งหลังจากครูบา
อืม อืม
ไม่ดังเท่าทุกวันนี้
โอ้นะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเวลาผมคุยกันนะประทานโทษ
เออ เออ เออ
ผมเรียกอาจารย์สุบินว่าพ่อสี่หูห้าตา
เออ โอ้นะฮะ
สร้างมานับรุ่นไม่ถูกแล้วอ่ะ
นะใช่
เป็น
แล้ว
ทุกวันที่ต้องบอกว่าถามว่าผู้ชำนาญการสี่หูห้าตาเนี่ยตัวพ่อเลย
เออ
เนี่ย
เออตัวพ่อเลย
ว่าสร้าง ถามว่าใครสร้างสี่หูห้าตาเยอะสุดในประเทศไทย
เออ
ผมก็ว่าคนเนี้ย
อ๋อ
ใครเสกมาเยอะสุดผมก็ว่าคนเนี้ย
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสี่หูห้าตาแล้วแกเป็น